นะครับ นี่คือ CKK มังกรนะครับ Free Fire นะครับ Free Fire นะครับ CKK มังกรนะครับ
เฮ้ยเพื่อนกูเว้ยเฮ้ยนี่เพื่อนกูเว้ย อัดคลิปไปนานๆเลยพ่อ อัดคลิปแบบนานๆเลย
นะครับ ขอแนะนำตัวนะครับ นี่คือ CKK มังกรครับผม นะครับ มังกร Free Fire ครับ
เฮ้ยนี่เพื่อนกูเว้ย เฮ้ยนี่เพื่อนกูเว้ย เฮ้ยนี่มันคนตัวแล้วแต่ตัวให้กู แล้วไหนเป็นไม่ได้เป็นไงกูไม่แก่ว่ะ เดี๋ยว อีพ่อถ่ายยาวๆเลยเด้อ ถ่ายยาวๆเลย
นี่คือ CKK มังกรครับ
โอ้ ยถ่ายยาวๆ
โอเค ไป
เรื่องหมดธรรมดานี่แหละ
นะครับ ไปแล้วครับ CKK มังกรครับ
เอ้า ใครมีคนมา อ่ะเดี๋ยวผมจะลูดหัวให้ดู อิดนี้ต้องทำแบบนี้นะครับ หรือเล็งหัวไว้ก่อนแล้วก็ทำแบบนี้ ว่าแต่เฮล
CKK มังกรนะครับ
อ๋ออ๋อเย่อ๋อ
สามารถติดตามน้องมังกรได้ที่ YouTube นะครับ YouTube
อ่ะหนูหายเข้าไปในไข่แล้วพ่อ
โปรแกรม TikTok นะครับ
พ่อหนูหายเข้าไปในไข่แล้ว
นะครับโปรแกรม TikTok แล้วก็ใน Facebook นะครับผม
พ่อหนูหายเข้าไปหมดแล้ว หนูอยู่ที่ไหนเนี่ยเอ้ย เย่พ่อเราพวกเราจะถ่ายยาวๆเลยนะพ่อ ถ่ายยาวๆเลยนะ
โอเคครับ
ไม่ไม่